สต็อกอีกแล้วค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ สีขาวสวยๆ คันนี้เลย แวบแรกที่หนูมองนึกว่าแคมรี่หน้าเหมือนกันเลยอะไฟเหมือนกันเลย ไม่รู้ส่วนตัวคิดว่าเป็นแคมรี่ย่อส่วน แล้วก็ได้เครื่องไฮบริดด้วยค่ะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด เอช วี คันนี้สีขาวสวยๆ เข้าใหม่ เดิมอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ให้เห็นเดิมๆไปก่อน คือถ้าตอนนี้รีบได้ก็รีบเลยค่ะ โอเคท้าย ใครมองหารถกว้างๆซีดานขนาดถือว่าขนาดใหญ่นะคะ เอาติดก็ต้องคันนี้เลยได้เรื่องความประหยัดด้วยค่ะ ตัวใหม่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ท้ายเปิดต้องใช้กุญแจกดค้างอะ <laughs> น่าสงสารจังทำไมเปิดไม่เป็นเนี่ย อ๋อ นี่ไง เขามีตัวเปิดท้ายอยู่ โอ้โห วาสนา กว้างมากค่ะ โอเค อันนี้อุ๊ยตัวนี้ดีจัง มีถาดท้ายที่วางสัมภาระให้ด้วย แล้วก็แม่แรงอะไรยางอะไรน่าจะอยู่ด้านล่าง ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ กุญแจสองดอก จะทุลักทุเลนิดนึงนะอ๋อโอเค อยู่ครบ อยากเข้ามาดูตัวจริงได้ที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เหมือนเดิมเวลาดูก็จะดูรอย mark รอยน็อตรอยต่อต่างๆ ค่ะ ว่ายังเป็นยังไงอยู่เหมือนเดิมไหม มี mark ไหม พวกนี้มีขดงอหรือว่าเสียรูปหรือเปล่านะคะ โอเค คันนี้เดิมมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์ถอย ไปดูด้านในกันมั่ง โอเค ตัวใหม่ของ โตโยต้า หนูเห็นโลโก้อะชอบจะเป็นสีฟ้าแบบเนี้ยสะท้อน หน้าเหมือนแคมรี่นะคะ หน้าเหมือนเลย ไฟสวยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี ห้องโดยสารตอนท้ายมืดหน่อยนะคะ เพราะว่ารถหนูไม่ได้ขยับ อันนี้แผงประตูต่างๆ อยู่ครบ น็อตไม่ได้ขยับเขยื้อนรถไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เวลาดูนี่ รอย mark อะไรจุดเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบไหมคันนี้เป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนัง เรียบร้อยนะคะ เบาะไม่มีขาดค่ะ จริงๆ เบาะหนังก็จะได้เรื่องความดูแลง่ายนะคะ สะอาดดูแลรักษาง่าย และอันนี้ถ้าเบาะหนูคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบเก้าสิบ นะคะ ยังใหม่อยู่เลย โอเค อุ้ยข้างในหรูหรูจัง เหมือนกันค่ะ เวลาลูกค้าดูนี่ nameplate อะไรเพจพวกนี้ต่างๆอ่ะยังอยู่ครบน็อตนะคะ สีไม่มีลอกล่อนนะคะ ก็คือว่าเท่ากับว่ารถเนี่ยแผงประตูไม่มีการขยับเขยื้อนเลย เวลาลูกค้าดูก็จะประมาณนี้ เบาะคนนั่งค่ะ ห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นกึ่งหนังนะคะ ห้องโดยสารดำดำเลย เป็นสีดำล้วน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับค่ะ นี่ด้านหน้าไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้เลย โอเค ฝั่งคนขับกันบ้าง กุญแจเป็นแบบ Immobilizer นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะ โอเค พวงมาลัย อ๋อ ที่มีตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็นหนังของพวงมาลัยที่มีลอกนะคะ แต่ว่า อ่า คันนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยจะมีการปรับสภาพให้ตรวจส่งตรวจก่อนอีก สามสิบสี่ รายการนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราจะมีการเก็บแล้วก็ปรับสภาพให้ อันนี้คือให้ลูกค้าดูเลยค่ะว่าเดิมๆอ่ะก่อนทำเป็นยังไง รถเข้ามาเป็นยังไง แต่หัวใจหลักก็คือเราไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะ รถไม่มีอุบัติเหตุ แต่หนูสตาร์ทขายแบบจริงใจจริง จริงใจตรงไปตรงมาเนาะ คือเป็นอะไรตรงไหนก็บอกตามนั้น ที่ปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เงียบเนาะ เพราะความไฮบริดอะเวลาสตาร์ทแทบไม่รู้เลย อืม แล้วก็มีที่หัวเกียร์อีกนิดนึงค่ะ อันนี้รถเดิมจริงๆอะทั่วไปเขาไม่ให้ดูหรอกนะ แต่คือกุ๊กกิ๊กอะเป็นรถเช่าค่ะ รถเช่าหมดสัญญาให้ลูกค้าดูได้เลยว่าตรงไหนอะที่จะต้องทำบ้าง เวลาลูกค้ามาดู remark ไว้เลยค่ะ ว่าตรงไหนบ้างที่จะต้องให้หนูเก็บรายละเอียด เพราะหนูจะมีเก็บก่อนส่งมอบอยู่แล้วทุกคันนะคะ พรมใต้พื้นเนี่ยหนูรื้อทำหมดทำความสะอาดให้เหมือนรถใหม่เลย แล้วก็ตรงที่พวงมาลัยเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวหนูดูแลให้ ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดสิบหกกิโล สนใจรถสวยๆก็ทักเข้ามาหากุ๊กกิ๊กได้เลยนะคะ ลืมเสียงเครื่องยนต์ เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้ดูก่อน โอ้แต่มันเงียบเนาะไฮบริดอะมันไม่ได้ยินเลย เปิดไงอะ ยังไม่โชกอะ มันก็เป็นโชกแล้ว โอเค เครื่องเงียบ อยู่ครบหมด อันนี้ฝากระโปรงนะคะ แล้วก็เริ่มจากเครื่องยนต์ ลูกค้าก็จะดูน็อตต่างๆค่ะ ว่ายังอยู่มีการไขงัดแงะหรือเปล่า อันนี้เรื่องปกติที่ดูเลย กระจังหน้า ไม่มีถอดนะคะ ไม่ได้ถอดเลย แต่คันนี้สีขาวเนาะ หนูพูดเลยว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าโอเคเนี่ย หนูต้องส่งเก็บปรับสภาพ มีขัดเคลือบให้อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ทำให้เหมือนรถใหม่มากที่สุด โอเค อยู่ในโกดังค่ะ หน้าก็จะมันแบบนี้แหละ คือร้อนมาก ฝากช่องหนูด้วยนะคะ สนใจรถมือสองรุ่นไหนทักมาหากุ๊กกิ๊กได้เลยค่ะ จริงใจตรงไปตรงมาต้องที่จริงใจ วี พี ยูสคานะคะ